สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับกับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับผมก็จะขอคัดฟุตบอลที่มีผลต่อการเข้ารอบนะครับซึ่งแต่ละทีมนะฮะที่เลือกมาห้าคู่เนี่ยมีผลต่อการเข้ารอบเป็นที่หนึ่งหรือว่าที่สองหรือว่าการที่จะได้ไป เพย์ออฟ นะครับซึ่งคู่ใหญ่ๆวันนี้ก็มีอย่างเช่นบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้อย่างโบลิเวียกับบราซิลหรือเอกวาดอร์กับอาร์เจนตินานะครับก็ทั้งสองทีมบราซิลกับอาร์เจนเนี่ยเข้ารอบไปแล้วนะครับก็ผมเลยไม่หยิบยกมานะครับส่วนฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติก็จะมีคู่ใหญ่ๆลงเล่นกันเนี่ยเยอะกันมากทีเดียวก็อย่างที่บอกนะครับฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติก็เป็นการลองทีมทดลองตัวผู้เล่นหน้าใหม่ดังนั้นผมจึงไม่หยิบมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาดูสถิติหรือว่าฟังบทวิเคราะห์นะครับก็ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วิเคราะห์บอลวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับเป็นคู่ระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นครับเจอกับทีมชาติเวียดนามนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนาม National Olympic Stadium หรือว่าไซตามะ สองพันสอง ที่เมืองไซตามะนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา ห้าโมงสามสิบห้านาทีครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านทีมชาติญี่ปุ่นอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งไปแล้วเก้านัดชนะเจ็ดแล้วก็แพ้ไปสองเกมยิงได้สิบเอ็ดเสียไปสามประตูมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนครับส่วนฝั่งเวียดนามอยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วเก้านัดชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปแปดเกมยิงได้เจ็ดเสียไปสิบแปดประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับ ผลงาน head to head นะครับทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันอยู่สี่ครั้งนะครับก็เป็นฝั่งญี่ปุ่นเก็บชัยชนะได้ทั้งสี่ครั้งรวดเลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับทีมชาติญี่ปุ่นเก็บชัยชนะมาได้แปดนัดแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ญี่ปุ่นนะครับเอาชนะออสเตรเลียยิงได้ในช่วงท้ายเกมทั้งสองลูกจบไปที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฝั่งเวียดนามนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะมาได้สี่นัดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสี่เกมซึ่งเกมล่าสุดของเวียดนามก็เป็นเกมที่เวียดนามเปิดบ้านแพ้ให้กับโอมานเมื่อนัดที่แล้วมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับผมจะไปให้ทัศนะและทีเด็ดในไลน์สำหรับคู่นี้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้ครับ เรามากันที่คู่ที่สองนะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปรอบเพย์ออฟนัดชิงชนะเลิศนะครับ คู่นี้ครับจะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติโปแลนด์ครับเจอกับทีมชาติสวีเดนนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามวอร์ซอ National Stadium นะครับที่เมืองวอร์ซอนะครับเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับเรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสองทีมนี้เคยเจอกันอยู่สี่ครั้งนะครับก็เป็นฝั่งสวีเดนเก็บชัยชนะได้ทั้งสี่ครั้งรวดเลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับโปแลนด์สิบนัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะมาได้ห้านัดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่โปแลนด์ครับเสมอกับสกอตแลนด์มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลกระชับมิตรที่ผ่านมานะครับส่วนฝั่งสวีเดนนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ห้านัดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่สวีเดนนะครับเสมอกับเช็กมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ว่าเป็นสวีเดนครับเอาชนะเช็กในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ทำให้ทำให้สวีเดนผ่านมาเข้าชิงได้นะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโปแลนด์นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สองรายก็จะประกอบไปด้วยอากาดูอิสมิลิกแล้วก็ปาโตสซาลามอนนะครับหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นมาติอุสกริชนะครับ โดยที่วันนี้นะครับโปแลนด์นะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้จอร์จอร์จคิโชเวกจับคู่กับซิมอนซูคอฟสกี้นะครับตัวปั้นเกมวันนี้ครับจะใช้ยาคุบมูเดอร์เล่นปั้นเกมคู่กับปิโอเตอร์ซิลินสกี้นะครับหน้าเป้าก็จะวางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับส่วนฝั่งทีมชาติสวีเดนนะครับวันนี้จะมีข่าวดีก็ตรงที่จะกลับมาใช้งานสลาตันอิบราฮิโมวิชที่นัดที่แล้วติดโทษแบนนะครับวันนี้มีชื่ออย่างแน่นอนนะครับโดยที่ขุมกำลังของสวีเดนในวันนี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีหนึ่งรายก็จะเป็นมาร์ตินโอเซนนะครับหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเดยันคูลูเซฟสกี้นะครับโดยที่วันนี้คาดว่าสวีเดนจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับคู่ตรงกลางนะครับก็จะใช้อัลบินเอ็กดาวจับคู่กับกิสตอฟโอเซนนะครับริมเส้นฝั่งขวาจะใช้เดยันคูลูเซฟสกี้ฝั่งซ้ายก็จะใช้เอมิลฟอร์ดเบิร์กนะครับหน้าคู่วันนี้นะครับจะวางอเล็กซานเดอร์ไอซักจับคู่กับสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ทั้งชื่อชั้นแล้วก็ฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะสูสีกันเลยนะครับเจ้าบ้านโปแลนด์นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับถ้าเราไปดูผลประกอบการถ้าเลือกอยู่ฝั่งโปแลนด์จากห้าเกมที่ผ่านมาโปแลนด์พา win ไปอยู่สองเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็ติดลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งสวีเดนนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมผลประกอบการของสวีเดนจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับทีมจากไวกิ้งพา win ไปอยู่ที่สามเกมแล้วก็ติดลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งภาพรวมแล้วทั้งสองทีมผลงานค่อนข้างจะสูสีกันเลยนะครับคุณภาพผู้เล่นเนี่ยผมมองว่าไม่ต่างกันมากนักแต่จะเป็นทีมเยือนก็จะมีนักเตะที่มีดีกรีที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่โปแลนด์ต่ออยู่ที่ปอปอนะครับซึ่งจากเรทราคานี้เชื่อว่าทั้งสองทีมในวันนี้นะครับน่าจะมาเล่นกันแบบรัดกุมเพราะว่ามีการการันตีการไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นเดิมพันอยู่โปแลนด์ครับได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายนะครับเนื่องจากชนะบายรัสเซียมาได้ซึ่งเกมอุ่นเครื่องกับสกอตแลนด์ก็เน้นถนอมตัวผู้เล่นมากกว่านะครับส่วนสวีเดนนะครับเกมที่ผ่านมาใส่แหลกแบบเต็มถังเลยฮะเล่นกับเช็คมาลากยาวมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนักเตะหลายคนอาจจะมีความล้าได้บ้างนะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับเกมนัดชิงแบบนี้เชื่อว่าทั้งสองทีมจะอาศัยความผิดพลาดของคู่ต่อสู้นะครับเล่นงานและโจมตีนะครับทั้งสองทีมวันนี้มาเล่นกันแบบรัดกุมมากๆนะครับจากเรทที่เปิดมาเกมวันนี้ผมยังเชื่อว่าสวีเดนน่าจะยันได้นะครับจากสถิติผลงาน head to head ครับสี่ครั้งที่เคยเจอกันเนี่ยสวีเดนเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสี่ครั้งรวดฉะนั้นสถิติวันนี้สวีเดนน่าจะไม่แพ้ออกไปนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติสวีเดนยันได้ฟันธง เราไปกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปรอบเพลย์ออฟนัดชิงชนะเลิศอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ระหว่างทีมชาติโปรตุเกสครับเจอกับทีมชาติมาซิโดเนียเหนือนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโดอัลกาฟนะครับเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ เรามาดูผลงาน Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับก็สองทีมนี้เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งนะครับเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับก็เป็นการเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมวันนั้นนะครับฟอร์มโดยรวมนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการของโปรตุเกสเก็บชัยชนะมาได้หกนัดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่โปรตุเกสครับเปิดบ้านเอาชนะตุรกีมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนมาซิโดเนียเหนือนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้สี่นัดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสามเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่มาซิโดเนียเหนือหักปากกาเซียนเอาชนะอิตาลีมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดที่ผ่านมานะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติโปรตุเกสรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนในวันนี้ไม่มีเลยนะครับเรียกได้ว่าโปรตุเกสวันนี้ full team จริงๆนะครับโดยนี้ครับเฟร์นันโดซานโตสกุนซือของทีมจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับตรงกลางสามคนนะครับจะใช้แบร์นาโดซิลวาชาวมูดินโญ่แล้วก็บูโน่เฟร์นันเดสนะครับสามประสานในหน้าวันนี้นะครับจะใช้ดิเอโก้โชตาออตตาวิโอสองรายนี้จะเล่นริมเส้นนะครับหน้าเป้าก็จะวางคริสเตียโนโรนัลโดยืนค้ำหน้าวันนี้นะครับส่วนฝั่งมาซิโดเนียเหนือนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนไม่มีเลยนะครับก็จะมีหนึ่งรายก็จะเป็นโบบันนิคูลอฟนะครับก็จะต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้นะครับโดยที่วันนี้ครับมาซิโดเนียเหนือจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับตรงกลางสามคนนะครับก็จะใช้เอลนิสบาร์ดี้ดิโอเมียคอสตาตินอฟแล้วก็อีลิฟเอลมัสนะครับสามประสานในหน้าวันนี้นะครับจะใช้ดาโกชูรินอฟมิรานลิสตอฟสกี้แล้วก็อเล็กซานเดอร์ทาคอฟสกี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ชื่อชั้นทีมเนี่ยแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะสูสีและใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากนะครับเจ้าบ้านทีมชาติโปรตุเกสฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งผลประกอบการของโปรตุเกสจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับโปรตุเกสพา win ไปสามเกมแล้วก็ติดลบไปสองเกมนะครับส่วนฝั่งมาซิโดเนียเหนือฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสี่เกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับผลประกอบการของฝั่งมาซิโดเนียเหนือนะครับจากห้าเกมที่ผ่านมาพา win ไปถึงสี่เกมแล้วก็ลบไปแค่เกมเดียวนะครับฉะนั้นมาซิโดเนียในทีมชุดนี้ถือว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพจริงๆนะครับภาพรวมนะครับโปรตุเกสเหนือกว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามาซิโดเนียเหนือเนี่ยเราประมาทไม่ได้เนื่องจากเกมที่แล้วนะครับมาซิโดเนียเหนือเนี่ยเอาชนะอิตาลีมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ยิงช่วงท้ายเกมนะครับทำให้อิตาลีอดไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายสองครั้งติดต่อกันแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเกมนั้นเนี่ยเป็นเกมที่มาซิโดเนียเหนือหักปากกาเซียนโดยแท้จริงนะครับเลยราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ทีมชาติโปรตุเกสต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับซึ่งจากเรทราคานี้เนี่ยถ้ามองผิวเผินนะครับเหมือนจะไม่แพงนะครับแต่เชื่อว่าด้วยฟอร์มการเล่นของมาซิโดเนียเนี่ยจากเกมที่ผ่านๆมานะครับเรียกได้ว่าเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับฉะนั้นนะครับรูปเกมช่วงแรกเนี่ยมาซิโดเนียเหนือเนี่ยจะเน้นรับเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็จะใช้จังหวะโต้กลับส่วนฝั่งโปรตุเกสครับอย่างที่บอกครับจะเป็นทีมที่เปิดเกมรุกบุกใส่คู่ต่อสู้อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้ามาซิโดเนียนะครับกำแพงแตกเมื่อไหร่นะครับจะเป็นทีมเยือนที่ต้องเปิดเกมบุกใส่ทีมอย่างโปรตุเกสบ้างตรงนั้นแหละฮะจะเข้าทางทีมชาติโปรตุเกสและเชื่อว่าวันนี้มาซิโดเนียจะหมดโปรจริงๆนะครับดังนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติโปรตุเกสลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นคู่ระหว่างชิลีครับเจอกับอุรุกวัยนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามซานคาร์ลอสเดออาโปกิโตนะครับจะเตะกันในเวลาหกโมงครึ่งนะครับเป็นช่วงเวลาหกโมงเช้านะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านชิลีอยู่อันดับที่เจ็ดแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะห้าเสมอสี่แพ้ไปแปดเกมยิงได้สิบเก้าเสียไปยี่สิบสี่ประตูมีอยู่สิบเก้าคะแนนครับส่วนฝั่งอุรุกวัยนะครับอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปหกเกมยิงได้ยี่สิบเสียไปยี่สิบสองประตูมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับสิบนัดหลังสุดชิลีครับเก็บชัยชนะมาได้สามนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งอุรุกวัยครับเก็บชัยชนะมาได้ห้านัดครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการของชิลีเก็บชัยชนะมาได้ห้านัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ชิลีครับแพ้ให้กับบราซิลมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนฝั่งอุรุกวัยนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ห้านัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่เกมซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อุรุกวัยเปิดบ้านเอาชนะเปรูมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติชิลีนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นเบนเบเนตันดิอาร์สศูนย์หน้าตัวเก่งที่ค้าแข้งอยู่กับแบ็กเบิร์นนะครับวันนี้ไม่มีชื่อนะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าชิลีนะครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับตรงกลางห้าคนนะครับก็จะมีมาริซิโออิสลาอาร์เจโรวิดาลชาวอารากุอิสคลาดิโอบาเอซ่าแล้วก็กาเบรียลซัวโซนะครับหน้าคู่วันนี้นะครับจะใช้เอดูอาโดวากาสจับคู่กับอเล็กซิสซานเชสนะครับ ส่วนฝั่งอุรุกวัยนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ค่อนข้างจะ full team เลยนะครับโดยที่วันนี้อุรุกวัยจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับตรงกลางสี่คนนะครับวันนี้ก็จะใช้ฟาคุนโดเปเรสตีโรดิโกเบนเตกูเฟเดริโกบาบาเดแล้วก็จอร์เจียนเดออารัสกาเอตา หน้าคู่วันนี้นะครับจะวางดาวินนุนเยสจับคู่กับลุยซัวเรสนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับทั้งสองทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับเจ้าบ้านชิลีนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับผลประกอบการของชิลีจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับ ชิลีพา win ไปอยู่ที่สามเกมแล้วก็ติดลบไปสองเกมนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งอุรุกวัยนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับผลประกอบการของฝั่งอุรุกวัยเนี่ย จากห้าเกมที่ผ่านมาพา win ไปสามเกมแล้วก็ติดลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยนะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าฟอร์มทั้งสองทีมค่อนข้างจะสูสีกันเลยนะครับซึ่งเรทราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับทั้งสองทีมสถานการณ์ตอนนี้แตกต่างกันมากเลยนะครับ ทีมเยือนอุรุกวัยนะครับการันตีได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับส่วนทีมชาติชิลีนะครับจำเป็นต้องเอาชนะสถานเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะลุ้นไปคว้าตั๋วเพย์ออฟในรอบถัดไปนะครับฉะนั้นคู่นี้นะครับฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันมากนะคุณภาพผู้เล่นผมยังมองว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแรงจูงใจในเกมวันนี้นะครับชิลีมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดส่วนอุรุกวัยนะครับคาดว่าเกมวันนี้น่าจะใส่เต็มที่แล้วฮะแต่ว่า ด้วยแรงจูงใจอุรุกวัยที่ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยทำให้ความมุ่งมั่นเนี่ยจะไม่เท่าชิลีวันนี้ครับคู่นี้เรทเปิดมาราคาเสมอหรืออาจจะไหลไปที่ชิลีต่อปปนะครับฉะนั้นถึงแม้จะเป็นราคาต่อปปเนี่ยผมยังเชื่อว่าวันนี้ชิลีน่าจะมาใส่เต็มที่อย่างแน่นอน คู่นี้ครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติชิลีเฉือนชนะฟันธง เราปิดท้ายกันที่คู่ที่ห้านะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นคู่ระหว่างเปรูครับเจอกับปารากวัยนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอนาซิอองนาเดลิมานะครับเตะกันในเวลา หกโมงครึ่งในช่วงเวลาเช้าเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเปรูอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะหกเสมอสามแพ้ไปแปดเกมยิงได้สิบเจ็ดเสียไปยี่สิบสองประตู มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับส่วนฝั่งปารากวัยนะครับอยู่อันดับที่ แปด แข่งไปแล้ว สิบเจ็ด นัดชนะ สาม เสมอ เจ็ด แพ้ไป เจ็ด เกมยิงได้ สิบสอง เสียไป ยี่สิบสี่ ประตูมีอยู่ สิบหก คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับเปรูครับเก็บชัยชนะมาได้ หก ครั้งเสมอ สอง แล้วก็เป็นฝั่งปารากวัยครับเก็บชัยชนะมาได้ สอง ครั้งครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการของเปรูเก็บชัยชนะมาได้ ห้า นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สาม เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เปรูครับแพ้กับอุรุกวัยมาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนฝั่งปารากวัยนะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ สอง นัดเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป ห้า เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ปารากวัยเปิดบ้านเอาชนะเอกวาดอร์มาได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเปรูนะครับโดยที่วันนี้นะครับรายชื่อผู้ได้บาดเจ็บก็จะมีหนึ่งรายก็จะเป็นคริสเตียนกุเอวาปีกจากอัลฟาเตนะครับที่ได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าคาดว่าน่าจะต้องพักยาวถึง สาม เดือนเลยทีเดียวนะครับโดยที่วันนี้เปรูจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้คริสโตเฟอร์กอนซาเลสเล่นคู่กับคริสเตียนกุเอวาหน้าเป้าจะวางจาลูก้าลาปาดูล่าลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับส่วนฝั่งปารากวัยนะครับรายงานตัวผู้ได้บาดเจ็บก็จะมีหนึ่งรายก็จะเป็นโรเบิร์ตโมราเลสนะครับโดยที่วันนี้ปารากวัยจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับตรงกลาง สาม คนนะครับก็จะมีริชาร์ดซานเชสอาเนียคูบาสแล้วก็ริชาร์ดออดิสนะครับสามประสานในหน้าวันนี้นะครับจะใช้คูริโอเอนซิโกอังเคลโรเมโรแล้วก็มิเกลอันเมลอนนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ฟอร์มการเล่นแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเจ้าบ้านเปรูฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกม ผลประกอบการของเปรูจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับเปรูพาวินไปสองเกมแล้วก็ติดลบไปสามเกมนะครับส่วนฝั่งปารากวัยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมผลประกอบการของฝั่งปารากวัยจากห้าเกมที่ผ่านมาพาวินไปสองเกมแล้วก็ติดลบไปสามเกมนะครับคู่นี้ครับถ้าเทียบกันแล้วนะครับเจ้าบ้านเปรูดูดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็สถานการณ์ในวันนี้นะครับทีมชาติเปรูเนี่ยต้องชนะอย่างเดียวเพื่อที่จะคว้าตั๋วเพย์ออฟให้ได้นะครับส่วนฝั่งปารากวัยนะครับก็ไม่มีอะไรให้ต้องรู้แล้วเนื่องจากหมดสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้แรงจูงใจแตกต่างกันค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะครับเรทราคาเปิดมาที่เปรูต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับซึ่งจากเรทราคานี้ผมเชื่อว่าด้วยสถิติต่างๆนะครับเริ่มจากสถิติ head to head เนี่ยเปรูยามเจอกับปารากวัยนะครับทำผลงานได้ดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนเลยบวกกับวันนี้ครับแรงจูงใจของเปรูนะครับเชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านฮึกเหิมอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติเปรูเฉือนชนะฝรั่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ทั้ง ห้า คู่ผลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่ คู่ไหนจะพลิกล็อกคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับ ห้า คู่นี้นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับญี่ปุ่นกับเวียดนามนะครับ คู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ก็ท่านใดต้องการรับทัศนะและที่เด่นในคู่นี้ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คู่ที่สองครับโปแลนด์กับสวีเดน คู่นี้ผมเลือกลองไปที่สวีเดน คู่ที่สามครับโปรตุเกสกับมาซิโดเนีย คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่โปรตุเกส คู่ที่สี่ครับชิลีกับอุรุกวัย ผมเลือกวางไปที่ชิลีราคาเสมอ คู่ที่ห้าครับเปรูกับปารากวัย ผมเลือกต่อไปที่เปรู กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ